ห้าเรื่องที่น่าสนใจในประเทศญี่ปุ่น หนึ่ง. หาถังขยะยากมาก ประเทศญี่ปุ่นมีระบบการแยกขยะอย่างละเอียดมาก และถังขยะสาธารณะค่อนข้างน้อย นักท่องเที่ยวมักจะต้องพกขยะกลับไปทิ้งที่โรงแรมเอง สอง. ห้องน้ำไฮเทค แต่ว่าเราจะต้องกดปุ่มไหนกันเนี่ย โถสุขภัณฑ์มีฟังก์ชันเพียบ เช่น ฉีดน้ำอุ่น เปิดเพลงกลบเสียง แต่เมนูเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วน ต้องลองกดเอา หรือจะใช้แอปแปลภาษาช่วยก็ดี สาม. ห้ามลากกระเป๋าเสียงดังบนทางเท้าเล็กๆ โดยเฉพาะในหมู่บ้านหรือเมืองเล็กๆ เสียงของการลากกระเป๋าจะเป็นการรบกวนเป็นอย่างมาก ถือว่าเป็นการไร้มารยาท ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเงียบจริงๆนะ สี่. ไม่เดินกินบนถนน แม้แต่ขนมหรือไอศครีม คนญี่ปุ่นมักจะหยุดยืนกินข้างร้าน เพราะการเดินไปกินไปถือว่าไม่มีมารยาท ห้า. ชอบต่อแถว แม้จะไม่มีใครบอก คนญี่ปุ่นจะต่อแถวอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการรอรถไฟ รอซื้อของ หรือแม้กระทั่งตอนที่เกิดเหตุฉุกเฉิน เขาก็จะยืนต่อแถวอย่างเป็นระเบียบ แล้วคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเราด้วย